สำหรับช่วงถัดไปนะคะ จะเป็นสปอตไลท์เวทีวิชาการค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้งหมด 10 ท่านด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่จะมาบรรยายเรื่อง Resilient City เมืองก้าวหน้าอย่างปลอดภัย ล้มแล้วลุกไวค่ะ ฉายภาพขีดความสามารถและการฟื้นฟูเมืองอย่างปลอดภัยในหัวข้อ Resilient City เมืองก้าวหน้าอย่างปลอดภัย ล้มแล้วลุกไว โดยดนุชาพิชยนันท์
ครับสวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ กับผมนายดนุชา พิชยนันท์นะครับเลขาธิการสภาพัฒน์ครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นโอกาสอีกวาระหนึ่งนะครับที่ ผมได้โอกาสมาอธิบายหรือว่าบรรยายให้พวกท่านได้รับฟังนะครับในเรื่องของในงานWorld Town Planning Day ในวันนี้นะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของตัว Resilient City นะครับหรือว่าการพัฒนาเมืองในอนาคตเนี่ย เพื่อให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับในการที่จะตอบสนองกับวิกฤตต่างๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ ถามว่าการพัฒนาในระยะถัดไปเนี่ย เราก็จะมีการในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ในเรื่องของ การพัฒนา อุตสาหกรรมอนาคตต่างๆนะครับเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับระบบสาธารณสุขต่างๆสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยครับ <coughs> มันจะไปจบลงที่การพัฒนาเมืองทั้งสิ้นนะครับ การพัฒนาเมืองในอนาคตเนี่ยก็จะมีเรื่องของความซับซ้อนมากขึ้นนะครับในการพัฒนานะครับเดี๋ยวในช่วงแรกเนี่ยผมจะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำมองคาดการณ์อนาคตของ สำนักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำไม่ว่าจะเป็นองค์กรระหว่างประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยเองเนี่ย ทุกคนก็มองคล้ายๆกันนะครับบางคนก็มองว่ามันจะมี 12 เมกะเทรนด์บางคนก็มองว่ามันจะมี 10 เมกะเทรนด์ บางคนก็มองว่ามีแค่ 5 เมกะเทรนด์เรื่องหลักๆก็จะมีทั้งในเรื่องของการพัฒนาเรื่องดิจิทัลที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงมีบทบาทมากขึ้นในชีวิตประจำวัน เรื่องของการ ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมสุขภาพของคนในอนาคตการเข้ามาของ AI การพัฒนาที่ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานในอนาคตนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในเมกะเทรนด์ต่างๆที่มีคนหลายๆสำนักได้มีการมองกันเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ย ในทุกเมกะเทรนด์ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกคนมองตรงกันนะครับว่าการขยายตัวของเมืองในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นและก็จะมีบทบาทมากขึ้นในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่างๆ ถ้าดูในข้อมูลนะครับเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ปี 1914 นะครับ ในระดับโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่มีอยู่เนี่ย 10% ของประชากรโลกเนี่ยอยู่ในเมืองนะครับ พอ ในช่วงปี 2014 ก็จะขยายตัวขึ้นมาเป็น 50% ของประชากรโลกที่อยู่ในเมือง และก็มีการคาดการณ์ว่าในปี 2050 นะครับ จะมีคนอยู่ประมาณสัก 75% ของประชากรโลกเนี่ยที่จะอยู่ในเมืองนะครับ ในประเทศไทยเองก็มีการคาดการณ์ในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจากข้อมูลเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 1950 เนี่ย บุคคลในประเทศไทยประชากรในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเมืองประมาณสัก 16% นะครับ พอมาในปี 2018 เนี่ยก็จะมีสัก 50% ที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์เช่นกันนะครับว่าในปี 2050 เนี่ย ก็จะมีคนอยู่ประมาณสัก 70% ของประชากรไทยที่อยู่ในเมืองเพราะนั้นทุกท่านจะเห็นว่า ความเป็นเมืองเนี่ยมันจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทีนี้ พอมันขยายตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะจัดการบริหารจัดการเมือง ที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าแนวโน้มมันจะขยายตัวเนี่ยยังไงบ้างนะครับ การเป็นเมืองเนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับความเป็นเมืองสำคัญทั้งในแง่ของการเป็น Engine of Growth ของประเทศนะครับ เมืองจะเป็นทั้งแหล่งงาน จะเป็นทั้งเรื่องของแหล่งการศึกษา เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าคนที่เข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ย 18% นะครับที่เข้ามาเพราะว่าต้องการที่จะมีงานทำเพราะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยจะเป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่อันหนึ่งนะครับ คนที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยประชากรไทยนี่มีอยู่ประมาณสัก 12% นะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีขนาดถึงประมาณ 34% ของประเทศของ GDP ประเทศ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าที่คนเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่มากขึ้นเพราะว่าต้องการที่จะ หาในแง่ของนอกจากแหล่งงานแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการศึกษาด้วยเรื่องของระบบสุขภาพที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นเมืองมันจะดึงดูด คนจากในที่พื้นที่ต่างๆเข้ามาเกิดการย้ายถิ่นฐานเข้ามาถ้าเรายังปล่อย ให้เกิดการย้ายถิ่นฐานเข้ามาในเมืองที่เป็นเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในอนาคตเนี่ย มันก็จะทำให้การบริหารจัดการในเมือง มันมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็บริหารจัดการยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตนะครับ ที่เรามองกันไว้เนี่ยแล้วเราระดมความคิดเห็นกันไว้ก็คือว่า มันคงจะต้องมีการกระจายความเป็นเมืองออกไปสู่ในภูมิภาคมากขึ้น โดยเฉพาะเมืองหลักต่างๆ ที่อยู่ในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่น โคราช สงขลาพวกนี้นะครับ มันจะต้องมีการพัฒนาเมืองหลักพวกนี้ให้เป็นระบบ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการพัฒนาเมืองรองที่อยู่รอบๆ เพื่อที่จะกระจายแหล่งงาน กระจายผลประโยชน์ออกไป เพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็จะเป็นการกระจายทำให้เมืองเนี่ยมันมีการพัฒนาที่สมดุลแล้วก็ใกล้เคียงกัน นะครับ เพื่อที่จะลดแกลบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ เรื่องของการเข้าสู่ การเข้าถึงระบบบริการขั้นพื้นฐาน เรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นในการพัฒนาเมืองในอนาคตอย่างที่ผมเรียนนะครับ มันจะมีความสำคัญ แล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ความซับซ้อนที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากสิ่งที่เรามองในเรื่องของ ระบบบริการพื้นฐานต่างๆ แล้วเนี่ยอาจจะต้องมองเพิ่มเติมอีกนะครับในเรื่องของวิกฤตที่ผ่านมาที่เราประสบมาในเรื่องของโควิด -19 ด้วยนะครับ นี้ผลของการที่เรา พัฒนาเมืองโดยที่เราไม่ได้มีการสร้าง เมืองที่เป็นจุดศูนย์กลางมากๆเนี่ยนะครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอเมืองที่มันขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนฮะมันจะมีปัญหาเรื่องของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น การจัดการก็ต้องเรียนว่าเราจัดการได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลหรือว่าในเมืองใหญ่ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาแล้วในปัจจุบัน เรื่องของมลพิษทางอากาศก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ความแออัดมลพิษทางเสียง น้ำเสียนะครับ ของพวกนี้เป็นเรื่องที่จะตามมาจากการที่เราพัฒนาเมืองอย่างไม่เป็นระบบนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของปัญหาทางสังคมนะครับ คนไร้บ้านในเมืองก็มีนะครับ ว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับ แล้วคนไร้บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ คนจนในเมืองก็มีนะครับว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับ ไม่ใช่คนในเมืองจะรวยกันทุกคนนะครับ คนจนในเมืองก็มีคนที่มีรายได้ ไม่ถึงเส้นความยากจนที่อยู่ในเขตเมืองก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็ชุมชนแออัดต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีในทุกๆพื้นที่ที่เป็นเมืองใหญ่ ๆนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาจากการพัฒนาเมืองที่เรา อาจจะไม่ได้วางระบบการจัดการที่ดีนะครับ ก็ทำให้เมืองมันมีความเปราะบางมากขึ้นด้วยนะครับอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นเดิมเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องพวกนี้หรอกครับผมเชื่อว่า เราคิดว่าเราไม่ได้มองในแง่ของโรคระบาดว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะต้องมา ใช้ในการพิจารณาในการพัฒนาเมืองในอนาคต แต่ณขณะนี้นะครับจากปัญหาโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็จะเห็นว่า โรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยการติดเชื้อเนี่ย ถ้าเราไปดูมันเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ถามว่าพื้นที่สีแดงเข้มพื้นที่สีแดงนะครับที่ประกาศขึ้นมาเนี่ยเป็นจังหวัดจังหวัดเนี่ย ถ้าเราซูมไปดูนะครับเราซูมไปดูในรายละเอียดของแต่ละพื้นที่เนี่ยในแต่ละจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ย ก็จะเห็นว่าการติดเชื้อสูงๆเนี่ย มันจะเป็นการติดเชื้อที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเมืองทั้งนั้นเลยนะครับทุกๆแทบจะทุกพื้นที่ ในตำบลที่อยู่ในชนบทเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับยังเป็นสีขาวอยู่ไม่มีผู้ติดเชื้อ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นติดเชื้อก็อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมืองที่มันมีความแออัดมากๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ผมคิดว่าเราคงต้องมาเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องมาพิจารณาดูด้วยนะครับในการพัฒนาเมืองในอนาคต ว่าเราจะจัดการกับวิกฤตเรื่องพวกนี้ยังไงถ้ามีวิกฤตเรื่องของโรคระบาดเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวเมืองเนี่ยต้องมีระบบการจัดการในแง่ของสาธารณสุข การจัดการในแง่ของระบบการเดินทางที่จะต้องรองรับปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อจากโรคระบาดพวกนี้ในอนาคตด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุทกภัยนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะมีการจัดทำระบบระบายน้ำต่างๆนะครับที่เป็นระบบที่เราคิดว่าน่าจะรองรับได้แต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็จะเกิดการท่วมอยู่เป็นระยะระยะนะครับ โดยเฉพาะในเมืองในภูมิภาคนะครับที่ยังไม่ได้มีระบบการจัดการเรื่องของการระบายน้ำที่ดี เพราะนั้นมันก็ทำให้เกิดความเสียหายทั้งในแง่ของชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็เป็นปัญหาในแง่ของการถดถอยในแง่ของเศรษฐกิจในพื้นที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะวางระบบการพัฒนาในอนาคต ที่จะรองรับกับปัญหาพวกนี้นะครับ แน่นอนครับการลงทุนพวกนี้เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเป็นการลงทุนที่ก็เป็นการคาดการณ์เพื่อรองรับในอนาคต หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปทำระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ เพื่อที่จะรองรับเรื่องพวกนี้ไว้ด้วย คือ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะในต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีระบบการระบายน้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่มาก แล้วก็ พอมันอาจจะไม่ได้ใช้หรอกครับในช่วงประมาณ 5 ปี 10 ปี เราอาจจะเห็นมันเป็นคลอง แห้งๆอยู่เนี่ยนะครับ แต่พอถึงเวลาที่มันมีวิกฤตเข้ามามีฝนตกมากๆ หรือว่าในต่างประเทศอย่างในประเทศแถบ ยุโรปหรือว่าประเทศแถบอเมริกาแคนาดาเนี่ย พอเวลาหิมะละลายลงมาเนี่ยนะครับหน้าร้อนเนี่ย ปริมาณน้ำจำนวนมากเนี่ยมันจะไหลลงมา เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีระบบพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้เมืองมันก็จะท่วมนะครับน้ำก็จะท่วมเมืองก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่องไปอีก เพราะนั้นตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับ มันเป็นการลงทุนที่วางไปในอนาคตนะครับ อาจจะหลายๆคนอาจจะมองว่า มันอาจจะลงทุนสูงนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่กี่ครั้ง แต่เมื่อมันมีการใช้ประโยชน์แล้วเนี่ย มันสามารถจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการพัฒนาเมืองในอนาคตคุณจะทำยังไงครับ เราพูดกันมากนะครับ เรื่องของ Smart City ในช่วงที่ผ่านมา เราพูดกันมากในเรื่องของ เมืองน่าอยู่หรือว่า Livable City ในช่วงที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้อง นำมา พิจารณาด้วยในการพัฒนาเมืองในอนาคตนอกเหนือจาก2เรื่องแรกเนี่ย ก็คือเรื่องของการที่จะทำยังไง ให้เมืองเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นเพียงพอ หรือว่ามี resilience เพียงพอที่จะ ตอบสนองกับภาวะวิกฤตต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานตรงนี้นะครับ ในการคิดตรงนี้ มันก็จะมีปัจจัยที่มาพิจารณาอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องคือ 1 ก็คือว่าตัวเมืองเองเนี่ยใน ลักษณะของ existing ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ มันมีความเพียงพอที่จะตอบสนองกับภาวะวิกฤตได้หรือยังนะครับ แล้วถ้ามันมีวิกฤตเกิดขึ้น จะมีการจัดการยังไง ที่จะทำให้มันแก้ไขปัญหาได้เร็ว แล้วก็ recover ได้เร็ว แล้วก็เดินไปข้างหน้าให้ได้เร็ว นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดหลักๆของการทำ Resilient City นะครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายความว่าเราจะมุ่งไปสู่ Resilient City อย่างเดียวโดยที่ไปละทิ้งเรื่องของ Livable หรือว่า Smart City นะครับ ทุกอย่างมันคงต้องไปพร้อมๆกันไปด้วยกันนะครับ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการที่ทำให้เมืองเนี่ยมันมีความ ยืดหยุ่นเพียงพอ มีความยั่งยืน แล้วก็สามารถที่จะเป็นแหล่งงาน เป็นแหล่งรายได้ให้กับประชาชน เป็น growth pole ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆ ให้ได้นะครับ ทีนี้ปัจจัยหลักๆของมันนี่มีอะไรบ้างนะครับในการที่จะทำเรื่องของ Resilient City จริงๆมันก็จะมีอยู่ประมาณ 4 มิตินะครับ อันนี้สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับผมคิดว่าในเรื่องนี้ หลังจากที่ท่านสัมมนากันไปนะครับอาจจะมีความคิดว่าอาจจะไม่ใช่4มิติก็ได้นะครับอาจจะเป็น5มิติก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามเป็นแนวคิดที่ผมพยายามยกขึ้นมาให้เห็นก่อนนะครับ ว่าในเรื่องหลักๆของการทำ Resilient City เนี่ยมันน่าจะประกอบด้วยมิติอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเนี่ยมันก็คือเรื่องของการพัฒนาเมืองที่จะต้องมี Facility ในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพของคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่สีเขียวไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่คนจะสามารถมาใช้ ร่วมกันได้นะครับในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายสันทนาการต่างๆเป็นพื้นที่กลางๆที่จะทำให้คนเนี่ยในเมืองเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความน่าอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับกับปัญหา เมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้น เรื่องที่2มิติที่2ก็คือเรื่องของมิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับ มิติทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะต้องมาดูแหละครับว่า ในเมืองเนี่ยเราสามารถที่จะทำแหล่งงานทำ เรื่องของการกระจายแหล่งงานได้อย่างไรนะครับสร้างแหล่งงานภายในเมืองมีกฎหมายกฎระเบียบที่ชัดเจนที่จะทำให้การพัฒนาเมืองเนี่ยในทั้งในเชิงกายภาพแล้วก็เชิงเศรษฐกิจเนี่ย มันไปด้วยกันได้นะครับแล้วก็ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำมีความเสมอภาคในการที่จะทำอาชีพร่วมกันในพื้นที่นะครับ มิติที่3นี่คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับโครงสร้างพื้นฐานในที่นี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวเฉพาะกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆอย่างเรื่องขนส่งหรือว่าเรื่องของระบบระบายน้ำเรื่องของน้ำเสียขยะพวกนั้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานในแง่ของการศึกษา โครงสร้างพื้นฐานในแง่ของสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เกิดการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ภายในเมืองโดยที่ไม่ต้องย้ายตัวเองเข้ามาเรียนที่เมืองอื่นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เมืองเนี่ยมันมีความ สมบูรณ์ในตัวเองนะครับแล้วก็สามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะครับเรื่องของระบบสุขภาพก็เช่นกันนะครับ และมิติสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ ภาวะความเป็นผู้นำของผู้ที่จะต้องมา มีบทบาทนำในการพัฒนาเมืองนะครับ เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าการพัฒนาในอนาคตเนี่ยมันเป็นในระดับพื้นที่ เพราะฉะนั้นผู้นำที่จะพัฒนาในพื้นที่ก็ต้องเป็นผู้นำที่ มีความเข้าใจในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการกระจายอำนาจในการพัฒนาเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการพัฒนา แม้ว่าจะมีการกระจายอำนาจไปแล้วนะครับ แต่การพัฒนาเมืองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นการพัฒนาคงจะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวผู้นำในพื้นที่อย่างเดียวที่เป็นการพัฒนานำการพัฒนานะครับ มันคงจะต้องมีการร่วมมือกันระหว่าง ภาคประชาชนภาคเอกชนในพื้นที่ตัวผู้นำท้องถิ่น แล้วก็รัฐบาลกลางเพราะอะไรเพราะว่า ในส่วนของรัฐบาลกลางเองเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่มี ความสามารถมีความเชี่ยวชาญในแง่ของเทคนิคนะครับที่เข้าไปช่วยพื้นท้องถิ่นในการพัฒนาได้นะครับเพราะฉะนั้น3ปาร์ตี้เนี่ยครับคงจะต้องมาช่วยกันร่วมมือกันในการพัฒนาเมืองในอนาคตนะครับให้มุ่งไปสู่เรื่องของ Smart City มุ่งไปสู่เรื่องของ Resilient City มากขึ้นในอนาคตนะครับ ทีนี้ยุทธศาสตร์ที่เรามีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าเราก็ทราบไปแล้วล่ะครับ เรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนานี่เรามีแผน เรามียุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งมีอยู่6ด้านในแต่ละด้านเนี่ย ในเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเมืองอยู่ด้วยนะครับเรามีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งพูดเป็นการเฉพาะของการพัฒนาเมืองนะครับ แต่หลักสำคัญของการพัฒนาเนี่ยก็คงต้องยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาด้วยนะครับ เรื่องนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับองค์กรนะครับแล้วก็ระดับการพัฒนาในพื้นที่ด้วยนะครับ เรามีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเฉพาะกิจนะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับเรื่องของโควิด -19 ซึ่งอันนี้ก็มีเรื่องของการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับเมืองอยู่เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญตอนนี้เราอยู่ระหว่างการ ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งก็นำแนวคิดทั้งหมดนะครับทั้งในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในเรื่องของ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Development Goal เข้ามาด้วยแล้วก็เรื่องของ BCG Bio Circular Green เข้ามาประกอบในการพัฒนา การพัฒนาในลักษณะ Bio Circular Green เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในเชิงธุรกิจอย่างเดียวนะครับมันสามารถนำมา apply ใช้ในเรื่องของการพัฒนาเมืองได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ Green Economy นะครับในเรื่องของ Circular Economy ถ้าเราสามารถจัดการในเมืองในด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยหลักของ BCG Model เนี่ยมันก็ทำให้การพัฒนาเนี่ย ของเมืองในอนาคตมันมีความยั่งยืนมากขึ้นแล้วก็มี Resilient มากขึ้นนะครับ เรื่องของแนวคิด Resilient อย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็นำมาประกอบในการทำเรื่องแผน 13 เหมือนกันนะครับ ในแผน 13 เองนะครับเราก็มีการกำหนดตัวชี้วัดเอาไว้ด้วยนะครับในตัวชี้วัดที่4นะครับที่เป็นเรื่องของอันนี้จะเป็นตัว Composite Index นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี้ใน 13 หมุดหมายของแผน 13 นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นร่างนะครับอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ในมิติที่ 1 เรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 หมุดหมายด้วยกันนะครับ 6 หมุดหมายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้า medical equipment ต่างๆนะครับเรื่องอุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับสุดท้าย เรื่องพวกนี้มันก็จะมุ่งไปสู่มันต้องลงไปสู่การพัฒนาในพื้นที่ หรือว่าการพัฒนาในเมืองสักที่หนึ่งครับ เพราะนั้นเนี่ยใน มิติที่2เนี่ยที่เป็นเรื่องของการ สร้างความเสมอภาคแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับ เราใช้เรื่องของการพัฒนาเมืองเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งนะครับในการที่จะ ช่วยในการลดความเหลื่อมล้ำของคนในประเทศนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำในที่นี้ไม่ได้หมายความเฉพาะแค่เรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับไม่ได้หมายความว่าเฉพาะแค่เรื่องของช่องว่างรายได้ที่จะทำให้แคบลง แต่มันรวมถึงเรื่องของการเข้าถึงบริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาและสาธารณสุขด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนว่าการพัฒนาเมืองในอนาคตมันจะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความ เหมือนกับว่าต้องคิดมากขึ้นนะครับต้องมีปัจจัยต่างๆเข้ามาประกอบในการที่จะกำหนดทิศทางการพัฒนาเมืองมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับในแผน 13 เนี่ย พยายามที่จะทำอะไรฮะ นอกเหนือไปจากการพัฒนาที่จะพลิกโฉมประเทศแล้วเนี่ย เรื่องนอกเหนือไปจากเรื่องพลิกโฉมประเทศนอกเหนือไปจากเรื่องของการที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำของคนลดแกลบทางด้านรายได้ลดแกลบในแง่ของการเข้าถึงบริการ มุ่งไปสู่เรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะทำนี้ก็คือทั้ง3เรื่องนี้มันจะมุ่งไปสู่การ ทำให้นอกจากพลิกโฉมประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย มี resilient มากขึ้นกับวิกฤตต่างๆที่จะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นในแผน 13 เนี่ย ในบุตรหมายที่ 8 นะครับก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเมืองขึ้นมาด้วย นะฮะ อย่างที่ท่านเห็นในสไลด์นะครับผมคงไม่อธิบายมากเพราะว่าตอนนี้เป็นร่างแล้วก็มารับฟังความเห็นด้วยนะครับท่านที่สนใจจะให้ความเห็นอะไรต่างๆเข้ามานะครับก็สามารถให้ความเห็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้นะครับอาจจะที่ผมพูดเนี่ยอาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากฝากเอาไว้ก็คือว่า ในการพัฒนาเมืองในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามัน ถ้าต้องการให้ทำให้เป็น Resilient City เนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่างที่เราต้องมานั่งช่วยกันคิดนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าในการจะพัฒนาเมืองเนี่ย เราคงต้องมีฐานข้อมูลของเมืองที่ชัดเจนนะครับว่าเมืองของเราเนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง existing เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเชิง demographic ประชากรช่วงอายุ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆในเมืองปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองมีอะไรบ้างนะครับปริมาณ คือมันต้องเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ครับ ต้องเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่จะทำให้เราสามารถที่จะมาวางแผนได้นะครับ ที่ผ่านมาเราเคยใช้แต่ข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับอย่างเช่นเรื่องของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ใช้ค่าเฉลี่ย ของคนนะครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ย จะ ผลิตขยะขึ้นมาประมาณวันละเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาไปคูณกับ ตัว ประชากรที่อยู่ในเมืองนะครับมันก็จะออกมาเป็น number สักตัวหนึ่งนะฮะที่เอามาใช้ในการวางแผนแต่ในขณะนี้นะครับที่จะเป็นระยะข้างหน้าเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้มันอาจจะใช้ค่าเฉลี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมี ปัจจัยหลายอย่างที่ถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยมาทำให้เราวางแผนผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องในเมืองต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านที่เป็น ผู้ที่จะมีความผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องพวกนี้ คงต้องมีการสำรวจต้องมีการดูเรื่องข้อมูลพวกนี้ให้ชัดๆนะครับว่า เมืองของท่านเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลในเชิงประจักษ์นะครับ อันนี้รวมถึงเรื่องของการเดินทางแหล่งงานต่างๆอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าจะมีการคาดการณ์ในอนาคตได้ว่าเฮ้ยถ้าเรา พัฒนาเมืองออกไปเนี่ย เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการที่จะ เซตเป้าหมายของเมืองนะครับว่า เมืองของท่านเนี่ยท่านจะพัฒนาให้เป็นอะไร นะครับ มันจะต้องมีการดูว่า ด้วยข้อมูลของท่านเนี่ย อัตลักษณ์ของเมืองในอนาคตที่ท่านอยากจะให้เป็น มันคืออะไร นะครับ ขอนแก่น อาจจะเป็นมีอัตลักษณ์ในรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่แบบเดียวกันกับเชียงใหม่ อุดรอาจจะไม่เหมือนขอนแก่น นะครับเพราะว่าลักษณะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นต้องหาจุดที่จะเป็นจุดชู เมืองของท่านนะครับในการพัฒนาเพื่ออะไรครับ ในอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ในการดึงดูดการลงทุนเข้าไปในเมืองของท่านได้นะครับ แล้วก็วางระบบการพัฒนาเมืองให้ชัดเจนนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายในแง่ของการพัฒนาเมืองเนี่ยคงต้องมีการบังคับใช้ ให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้เมืองเนี่ยมันมีการพัฒนาในทิศทางที่มันควรจะเป็น นะครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือว่า ต้องมีการกระจายอำนาจครับ การกระจายอำนาจในการพัฒนาเนี่ยคงต้องมีการกระจายอำนาจลงไปสู่พื้นที่มากขึ้นนะครับ ผู้บริหาร ในพื้นที่นะครับ ก็ต้อง เรียนว่าในขณะนี้ผู้บริหารในพื้นที่ต่างๆก็มีความสามารถมากขึ้นนะครับมีขีดความสามารถมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะต้องมีความสามารถที่จะ นอกจากเป็นผู้นำแล้วเนี่ยต้องมีความสามารถที่จะ ดึงเอาภาคส่วนต่างๆเข้ามาพูดคุยกัน ที่จะหาความเห็นร่วมกันในการที่จะพัฒนาเมืองของท่านในอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับ เพื่อให้เป็น Resilient City แล้วก็เป็น Smart City ในอนาคต ก็เรียนว่าทุกอย่างเนี่ยมีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะ รัฐบาลกลางนะครับก็คงจะต้องเข้ามาช่วยเหลือในแง่ของเทคนิคนะครับเพราะว่า ต้องเรียนตามตรงว่า บุคลากรของภาครัฐในส่วนกลางเนี่ยก็มีขีดความสามารถสูงนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยท่านในการพัฒนาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ประมาณ 2-3 เรื่องนี้นะครับว่าในอนาคตเนี่ย เราต้องมี1ก็คือฐานข้อมูลของเมืองที่ชัดเจนนะครับ2ก็คือมีแผนพัฒนาที่ จะมุ่งเป้าไปสู่การพัฒนาเมืองของท่านในรูปแบบที่เป็นที่ยอมรับของคนในพื้นที่นะครับแล้วก็พยายามที่จะมีกลไกการขับเคลื่อนที่จะเดินไปข้างหน้าตามแผนให้ได้นะครับ เรื่องที่3ก็คือ ในการพัฒนาก็คงต้องประกอบด้วย3ปาร์ตี้นี้ผมเรียนนะครับ ทั้งผู้นำชุมชนทั้ง ภาคประชาชนภาคเอกชนในพื้นที่แล้วก็รัฐบาลกลางคงต้องมาช่วยกันในการพัฒนาแล้วก็ต้องมีการกระจายอำนาจลงไปนะครับก็ ในวันนี้ผมก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะขอ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะอธิบายพวกท่านฟังในวันนี้นะครับแล้วก็ ในวันนี้ก็คงจะจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ